สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูเทคนิคการขายที่ฝรั่งนะ ในองค์กรระดับโลกแบบ B2B เนี่ย สอนกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะการขาย solution นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมรู้จักเรื่องนี้นะครับ จะชื่อว่า SPIN Selling นะ SPIN Selling เนี่ยผมได้ไปเรียนตั้งแต่สมัย training เซลล์กับทาง Microsoft นะครับ Microsoft Thailand เนี่ยเคยจับผมไป training เรื่องการขาย SPIN Selling เนี่ยมีที่มานะครับ โดยคนคิดเนี่ยชื่อว่าคุณ Neil Rackham นะครับ เขาทำการวิจัยการขายนะในกลุ่มนักขายที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับ B2B เนี่ยมาเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นคนเลยนะครับ อันนี้มีตำราจริงๆนะ SPIN Selling เนี่ยไปถามใน ChatGPT เนี่ยก็จะมีที่มานะครับ จากอเมริกานะครับ ก็ค้นพบมาว่านักขายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะมีสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าใช้วิธีการที่ชื่อว่า SPIN Selling เนี่ยแหละ SPIN Selling มันมาจากตัวย่อ สี่ ตัวนะครับ S P I N S ก็คือ situation นะครับ แปลว่าคำถามเชิงวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยชื่อมันก็บอกนะ situation นะครับ situation question นะ อันนี้คือ S ตัวแรก P คือ problem question คือการโยนปัญหาเข้าไปนะครับ P ก็คือคำถามในเชิงปัญหานะครับ I implication question นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการขยายปัญหานะครับ หรือที่เรียกว่าเปิดอ้าแผลก็ได้นะครับ ไอ้คำว่า pain point เนี่ยแหละ มาจากตัว I คือ implication ตัว N ตัวสุดท้ายครับ need payoff นะครับ need payoff ก็คือการแชร์ทางออกนั่นเองนะครับ spin selling เนี่ย เอาถ้าเป็นหลักการง่ายๆนะครับ มันจะการถามเรียงลำดับมา แล้วก็มุ่งเน้นให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกตระหนักว่าเขามีปัญหา ทั้งๆที่เขาไม่มีปัญหานะ อาจจะฟังแล้วงง แต่เดี๋ยวมาดู case study แล้วจะเข้าใจเลย ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่มีปัญหา แต่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเองว่ามีปัญหา เออ มันน่าสนใจนะ เพราะว่าการขายที่ยากที่สุดเนี่ย หลายๆคนนะสำหรับหลายๆคนก็คือ คนไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ เลย ยังสุขสบายดี ยังไม่ชิลๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีปัญหาถูกป่ะ ดังนั้น SPIN Selling เนี่ย ก็จะเอามาใช้ให้จริง ๆ แล้วชีวิตเขาอะมีปัญหาโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมพอมีปัญหาแล้วก็ต้องการ solution ในการแก้นะครับไอ้ solution ที่ว่าก็คือสิ่งที่เราขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักขายเนี่ยจะต้องมีชุดคำถามแล้วก็เข้าใจมีความรู้ด้าน product เนี่ยนะระดับหนึ่งเลยนะครับจะก็จะถามให้ก็จะทำให้ถามเรื่อง SPIN Selling ได้ดีมากนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ดีกันนะครับ เอาแบบ case study เข้าใจง่าย สมมติว่าคุณขาย หุ่นดูดฝุ่นอย่างเงี้ยให้กับ คนที่เขาก็ทำความสะอาด คอนโดแล้วกันนะแบบวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ต้องทำความสะอาดแล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีกวาดห้องถูห้องอย่างเงี้ยมันใช้เวลาอาจจะประมาณ สามสิบนาทีชั่วโมงนึงไม่เกินนะทำงานบ้านถูกไหมทีนี้เนี่ยกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้มีเรื่อง แบบจะต้องมาเสียตังค์ซื้อด้วยนะครับเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม SPIN Selling ก็จะมาใช้กับวิธีการนี้สมมุติถ้าคุณไม่ใช้เนี่ยลองให้คุณไป present ขายของแบบปกตินะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ดีมากเลยดูดอัตโนมัติสามารถที่จะเก็บฝุ่นเก็บอะไรเนี่ยถูพื้นได้ในตัว ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท คุณสมบัติดีมากนะครับชาร์จไฟเร็วคือพูดแบบนัก present น่ะ รู้สึกไหมว่าความชิบหายกำลังมาเยือนแล้วเพราะว่า present ให้ตายยังไงอ่ะลูกค้าก็แบบแล้วไงวะกูเอาเงินหมื่นนึงไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าไอ้เงินหมื่นนึงเนี่ยมันก็แพงนะถูกไหม เนี่ยแหละคือพอคนไม่ได้มีปัญหาเขาไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยเขาบอกเออก็กูก็กวาดกูก็ถูของกูอะประหยัดกว่าตั้งเยอะก็เนี่ยได้ออกกำลังกายด้วยเอออย่างนี้ยากเลยเห็นปะมันไปต่อไม่ได้เลย ถ้าไม่ทำ SPIN Selling ไปต่อไม่ได้เลย แต่ถ้าเรามีหลักการ SPIN Selling นะครับอ่ะ อย่างรู้วิเคราะห์ตัว S ตัวแรกนะ situation เราถามก่อนปกติลูกค้าใช้เวลาในการกวาดห้องหรือถูห้องประมาณกี่นาทีครับอย่างเงี้ย ลูกค้าจะบอกว่าประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเวลาวันไหนไม่ว่างเห็นไหมเริ่มถามตัว problem นะวันไหนที่ต้องติดงานหรือต้องกลับดึกหรือว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะฝนตกหรือว่ามันอาจจะมีธุระข้างนอกเนี่ยอาจจะต้องแบบรบกวนเวลาทำงานหรือเปล่าครับ อ่าเห็นไหมมันเป็นการโยนคำถามเชิงสถานการณ์เนี่ย ลูกค้าก็อาจจะตอบว่าเออมันก็ใช้เวลานะอาจจะต้องเสียเวลาในการมากวาดพื้นอะไรตอนดึกๆอ่าใช่ไหมเราก็ตัว ไอ จี เข้าไป แล้วเปิดอาแผลใช่ไหม ลูกค้าเห็นด้วยไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำความสะอาด ในโดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยซึ่งตอนช่วงกลางคืนเนี่ยเห็นไหมถ้านักขายเขาจะสถานการณ์นะ แบบเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าต้องรีดผ้าด้วยไหมครับ อ่าอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกทีชาวคอนโดเนี่ยถ้ารีดผ้าเองนะส่วนใหญ่จะรีดกันวันอาทิตย์เห็นไหมถ้านักขายเขาเข้าใจพฤติกรรมได้ดีเนี่ยเขาก็จะแบบอ๋อ เดาทางลูกค้าออกแล้วอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันจะทำให้เวลารีดผ้าเนี่ยมันเสียเวลาไปอีก หรือว่าอาจจะต้องหลับดึกขึ้นหรือเปล่าหรืออาจจะต้องแบบพลาดเรื่องรายการโปรดหรือการจัดเตรียมตารางงานไหมคือตัว P กับตัว I อ่ะ problem question implication question อ่ะคุณกำลังจะจี้ให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบลูกค้าเนี่ยเขา จริงๆแล้วเขามีปัญหานะก็คือปัญหาที่ว่าคือมันเสียเวลานั่นเองนะครับ นะหรือว่าแบบ เอออาจจะต้องแบบมีต้อนรับแขกอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าแบบยังไม่ได้กวาดพื้นอย่างเงี้ย จะดีกว่าไหมเห็นไหมตัว N และ need pay off นะ จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่ามันมีหุ่นดูดฝุ่นเนี่ย คือโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้มาช่วยประหยัดเงินประหยัดอะไรหรอก แต่หลักๆเลยคือมันช่วยประหยัดเรื่องของตัว เวลานะครับ ประหยัดเวลาที่เราจะสื่อเนี่ย แล้วเราจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า จริงๆแล้วเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับลูกค้าอย่างเงี้ย เวลาที่ได้กลับคืนมาเนี่ยเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะ ลูกค้าเห็นด้วยไหมครับ เนี่ยแค่นี้เองครับ เทคนิคการขายโดยแนว SPIN Selling เราก็จะถามว่าแบบเห็นด้วยไหมครับไปด้วย แล้วก็พยายามนึกนึกปัญหาจากการที่ไม่มีเจ้าสิ่งนี้อย่างเงี้ย เนี่ยลูกค้าก็จะมีโอกาสเออเฮ้ยจริงว่ะ เห็นคุณค่านะครับว่าไอ้เจ้าหุ่น robot เนี่ยมันสามารถลดเวลาได้จริงอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งละอ่ะอันนี้ basic นะ อีกอันหนึ่งก็อย่างขายประกันอย่างเงี้ยชัดมาก SPIN Selling ขายประกันจู่ๆคุณมายัดใส่หน้าว่าเนี่ยตายได้กี่ล้านนู่นนี่นั่นเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะแบบอ้าวมึงแช่งกูเหรอ เราก็ SPIN Selling ก่อนอาจจะถามเรื่องของเป็นไงครับ ข้อมูลตัว S ตัวแรกก็คำถามสุขภาพทั่วไป อายุนะครับ เรื่องพฤติกรรมใช่ไหมเช่นสูบบุหรี่ไหมกินเหล้าไหมอย่างเงี้ย สมมุติลูกค้าตอบมา มันก็เข้าทางเราเห็นปะเช่นมีดื่มบ้างมีปาร์ตี้สังสรรค์หรืออยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่บ้างหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างเห็นไหม problem question นะอย่างเงี้ยคุณลูกค้าเห็นด้วยไหมถ้าเกิดอายุผ่านไปเนี่ยสักประมาณ เราอายุมากขึ้นเนี่ย การสูบบุหรี่หรือการกินเหล้าเนี่ยเป็นความเสี่ยงกับมะเร็งตับได้นะครับ หรือมะเร็งปอด อย่างเงี้ยมันเป็นคำตอบที่แบบรู้ทั้งรู้ร้อยทั้งร้อยลูกค้าก็ต้องเห็นด้วยใช่ปะ เออ อย่างนี้ทำไงล่ะ ก็คือ ขยี้ต่อเลยครับ implication question ตัว I แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วคุณลูกค้าตอนนี้มีงบประมาณมากพอไหมในการแบบอาจจะต้องเริ่มรักษาตัวอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเริ่มเป็นมะเร็งเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ถูกนะครับ หรือว่าที่บริษัทเนี่ยมีสวัสดิการตรงนี้หรือเปล่าครับ หรือว่าเรื่องของ อะไรอ่ะ การเลือกโรงพยาบาลอย่างเงี้ย การเลือกหมอเนี่ยที่แบบมันจะต้องเอาคนที่ดีมากๆแล้วเก่งเนี่ยมันต้องใช้เงินมากนะ คุณลูกค้าเนี่ยคิดว่าแบบเออมีในส่วนของการวางแผนตรงนี้ไหมเห็นปะคือเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่อะคือไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยเราไม่รู้ไงมันจะเกิดเมื่อไหร่ถูกปะอาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่ที่แน่ๆมันทำให้ลูกค้าคิดแน่นอนครับว่าแบบเออว่ะเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราคงจะแย่น่าดูเลยอย่างเงี้ย มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแล้วเห็นไหมลูกค้าเขาก็จะเริ่มตระหนักแล้วว่าจริงๆแล้วกูมีปัญหานะจากการไม่มีประกันโรคร้ายแรงอย่างเงี้ย ก็จะได้เปิดไพ่ว่ามันเนี่ยจะดีไหมถ้าเกิดมันมีประกันคุ้มครองในการรักษาอย่างเงี้ยในการตรวจพบโรคร้ายแรงต่างๆ สามารถเรื่องโรงพยาบาลได้ สามารถที่จะมีงบประมาณในการรักษาจริงเนี่ยมากกว่าร้อยล้านอะไรก็ว่าไปนะครับ เห็นไหมว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังสื่อเนี่ยก็คือว่าตัวของการ ทำ SPIN Selling เนี่ยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตเขามีปัญหานะชีวิตเขาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้ารับฟังข้อเสนอได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สนใจเรามากๆนะครับทีนี้เนี่ยเอามาใช้กับ B ทู B อ่ะสักเคสหนึ่ง B ทู B ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับหลักๆ B ทู B คือพอมันเป็นงานโครงการเนี่ยคำถามมันจะต้องเป็นเชิง business ที่กระทบกับหลายๆฝ่ายหน่อยอย่างเช่นเราขายอะไรดีล่ะอ่ะ solar rooftop แล้วกันเอาเต็มๆเลย ง่ายเลยครับอย่างตัวคำถามชุดแรกเนี่ย เออค่าไฟเป็นยังไงนะครับค่าไฟของโรงงานคุณลูกค้าเนี่ยใช้งานประมาณเท่าไหร่มีเรื่องของ budget มีเรื่องของงบประมาณเท่าไหร่คืออย่างเงี้ยเราทราบตัวเลขมาเนี่ยเราก็เจาะปัญหาต่อได้เลยเออลูกค้าเห็นด้วยไหมว่าเงินตรงเนี้ยมันก็เท่าที่คำนวณเนี่ยต่อปีเนี่ยแล้วก็ค่าไฟมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง fixed cost ที่จะต้องเพิ่มสูงขึ้นเห็นไหม มันก็คือเปลี่ยนจากคำศัพท์ธุรกิจแล้วมันก็ตรงไปตรงมาก็คือค่าไฟมันควรจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มันเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบมันเหมือนเติมน้ำมันอ่ะมันก็ต้องเสียเปล่าใช่ไหมล่ะแล้วก็ implication ต่อเลยอย่างเงี้ยโอ้ยจนถึงป่านนี้ลูกค้าก็รู้สึกมีปัญหาแล้วละแล้วก็ขยี้ต่อว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าค่า เอฟ ที ในอนาคตอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีสงครามมีนู่นมีนี่เนี่ยพอมันค่าไฟมันจะเป็นต้องปรับอีกแล้วเราก็อาจจะเป็นช่วง high season อย่างเงี้ยต้องเพิ่มกำลังการผลิต ค่าไฟตรงเนี้ยเห็นด้วยไหมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น fixed cost ที่แบบสูงมากอย่างเงี้ยแทนที่จะเอาแบบค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปทำอย่างอื่นไปทำเรื่องของค่าโบนัสพนักงานหรือว่าไปจ้างพนักงานใหม่หรือลงทุนกับเครื่องจักรใหม่ๆอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นด้วยไหมครับคือแค่นี้ก็เข้าทางจะตายห่าอยู่แล้วถูกไหม ทีเนี้ยทำไงต่อครับก็คือ ต้องแชร์ทางออกแล้วที่ชัดเจนก็อย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมถ้ามันมี solar rooftop เนี่ยสามารถ save ค่าไฟได้ถึง สามสิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้ามีค่าใช้จ่ายที่ลดลงนะครับถึงตรงนี้ลูกค้าเปิดใจแล้วเออว่าเฮ้ยกูต้องมีโซลาร์เซลล์ละนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเชิง B ทู B นะทำให้เราสามารถเปิดใจนะครับ ในการขาย solution ที่มันเป็น solution ระดับสูงได้นะครับดังนั้น SPIN Selling ครับเหมาะมากนะผมสรุปให้เหมาะมากกับคนที่ขาย solution ที่เป็นสิ่งใหม่อย่างเงี้ยหรือขายอะไรบางอย่างที่แบบ ไม่ได้มีปัญอะไรไงลูกค้าไม่ได้มีปัญหาหรือลูกค้าไม่ได้มองตั้งแต่แรกอ่ะเนี่ยจะดีมากๆที่สำคัญมันเอาไปถามในการเทียบกับคู่แข่งก็ได้ นะครับถ้าเป็น SPIN Selling เหรอถ้าวัดสมมติว่าเขาใช้ของคู่แข่งอยู่แล้วใช่ปะก็ถามสเปคเลยถามเรื่องค่าใช้จ่ายถามเรื่องสเปคถามเรื่อง service ถามเรื่องอะไรอ่ะคุณสมบัติถ้ามันมีสักอันน่ะที่เราเด่นกว่าเราก็จะเปิดเจาะปัญหาไปอ่ะเช่นปัญหาอย่างเรื่อง อะไรอ่ะ ประกันเรานานกว่าสมมตินะแต่ไอของคู่แข่งจะหมดแล้วเงี้ยก็เจาะปัญหาสิว่าอย่างเงี้ยลูกค้าถ้าเกิดว่าประกันหมดเนี่ยจะต้องแบบเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเองใช่ไหมเพราะว่าประกันใกล้หมดอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วว่าแบบเออลูกค้าก็ต้องบอกว่าใช่นะครับต้องเอาเงินมาจัดการส่วนนี้อะไรก็ว่าไปนะครับตัวเนี้ยมันจะทำให้การทำ SPIN Selling เนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเลยนะครับก็นี่แหละครับเป็นเทคนิคที่ระดับโลกครับเขา training พนักงานนะครับเพื่อให้นักขายเนี่ยเปลี่ยนจากมุมมอง การเป็นแค่นักขายเซลแมนหลับหูหลับตา present เนี่ยมาเป็นที่ปรึกษานั่นเองนะครับทำให้ มีความเข้าใจในเรื่องตัวลูกค้านะครับ ในเรื่องสินค้าบริการต่างๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับเทคนิคการขายนะอันนี้เป็นหนึ่งในส่วนของเทคนิคการขายชั้นสูงนะครับ ก็จะเป็นคอร์ส Sales Mastery นะครับ วันที่ เก้า วันที่ สิบ พฤศจิกายนเดือนหน้านะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้เลยนะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามครับผม